ใครนะคะที่กำลังมองหาโทรศัพท์ถูกๆที่ว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกนะคะ ลองมาเลยซัมซุงค่ะ A02 นะคะ ว่าจะคุ้มไหมกับราคา 2,999 บาท จากที่ทางร้านขายไปแล้ว200ถึง300เครื่อง วันนี้เราจะมาบอกว่ามันดีพันผือหรือไม่ดีตรงไหน วันนี้นะคะเราจะมา test ความเร็วของหน้าจอกันนะคะ ว่า touch screen มันดีขนาดไหนได้ลองเลย มัน test ความเร็วของหน้าจอนี้ก็ถือว่าดีนะคะ มาเลยการเข้าแอปกันนะคะ ว่ามันประมาณไหนได้ เข้าแอปจะช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาเลยวิดีโอแบบ 4K กันค่ะ ว่ามันจะชัดกันไหม ลองเลย
Of course, it's not working. It's been sitting here collecting dust since.
Before the Sahara was a desert.
นี่นะ คะ
Just say you do your best thinking when you're not thinking at all.
วิดีโอ 4K นะคะ
Right now, hold still.
เรามาเล่กันค่ะว่ามันเล่ ได้ประมาณ
We need water. You know the closest.
เท่าไหร่สูงสุดจะอยู่ที่ 720p นะคะ ทุกคนสูงสุดจะอยู่ที่700หน้าจอความละเอียดเป็นหน้าจอ HD นะคะ จะรู้สึกได้ว่ามันสีสันจะสดมากเลยค่ะ ตั้งลำโพงก็ชัดเจน นี่เปิดสุดค่ะ
Resides the power of Atlantis.
ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ในราคา2,900นี่ ก็ห้าอย่างเหมือนกันนะคะเสร็จเลยได้พันนี้ เรามาแลกกันนะคะว่ากล้องจะสวยขนาดไหน มา ที่สำคัญนะคะ สามารถลงแอปยอดฮิตได้ นั่นก็คือแอปเป๋าตังนะคะ และสแกนหน้าได้ชัดเจนเลยค่ะ จากความคิดเห็นของเทราน ถ้าใครที่เคยใช้มือถือ3-4,000มาก่อนแล้วอาจจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไรแต่ถ้าว่าเทียบด้วยราคาประมาณ 2,000 กว่าด้วยกันแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีสุดเลยค่ะ
It's the one and only D-O Double G.